เด็กเล็กที่กำลังถูกนักซูโม่สองคนอุ้มเผชิญหน้ากันจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะร้องไห้ออกมานะคะ โดยมีนักบวชคอยบิ้วอารมณ์อยู่บนสังเวียนให้ส่งเสียงร้องแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมที่พ่อแม่ชาวญี่ปุ่นไม่พลาดนะคะ ที่จะพาลูกน้อยมาร่วมงานค่ะ นี่คือเทศกาลที่มีชื่อว่านากิซูโม่หรือว่าการแข่งขันเด็กร้องไห้กับซูโม่ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะคะ ตามความเชื่อแล้วค่ะ การร้องไห้ของเด็กๆ ไม่ใช่สิ่งไม่ดีคุณผู้ชมคะแต่นั่นกลับแสดงถึงความแข็งแรง แล้วก็ยังเป็นพิธีกรรมที่ช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เทศกาลเด็กร้องไห้กับซูโม่จัดขึ้นที่วัดเซนโซจิในกรุงโตเกียวเป็นประจำทุกปีค่ะโดยในปีนี้ก็มีเด็กเล็กมาร่วมงานราว
元気に育つっていう昔からの言葉があるので、それに従っていっぱい泣いてほしかったんですけど。
หนึ่งร้อยหกสิบคน บรรดาพ่อแม่ที่พาลูกๆมาร่วมงานมองว่าพิธีกรรมนี้นะคะมีความหมายกับครอบครัวและยังเป็นโอกาสที่จะได้สร้างความทรงจำร่วมกันค่ะ
いつも笑ってるんで、今日こういうところでちゃんと泣くかなっていうと。
เทศกาลเด็กร้องไห้กับซูโม่เป็นประเพณีที่อยู่คู่กับญี่ปุ่นมานานกว่า สี่ร้อย ปีนะคะ ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยเอโดะ โดยมีรากฐานมาจากแนวปฏิบัติของศาสนาชินโต และมีจุดมุ่งหมายในการปกป้องเด็กๆนั่นเองค่ะ